สวัสดีค่ะ วันนี้เดินผ่านมะนาว เลยหยิบกล้องมาถ่ายคลิปซะหน่อย ยังไม่มีคลิปลงเลยวันนี้ ดูมะนาวค่ะ นี้เขาจะมีชื่อว่า มะนาวเลมอน ลูกจะยาวๆเรียวๆ เวลาไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาก็จะมีสีเหลืองๆ ลูกละโอ้โหสิบกว่าละสิบกว่าบาท <laughs> สิบกว่าบาท นี่ค่ะ ลูกแบบนี้เลยนี่ ไม่มีเมล็ดด้วย เนี่ยเขาจะเป็นดอกแบบต่อเนื่องกันเลยนะคะทุกคนได้ต่อเนื่องเลยค่ะเนี่ย เห็นไหม ถ้าเราเจอแคนเกอร์แบบนี้ดึงทิ้งได้เลยนี่ อย่างเลย อุ้ย แคนเกอร์อุ้ย เสียงจังเลยมันอยู่ใกล้ไอ้นี่ใกล้ลูกมัน นี่ พยายามเด็ดทิ้งเลยนี่มันจะเริ่ม ส่วนนี้จะเป็นข่าใหญ่ ข่าใหญ่ ขุดแล้วก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็จะ แบ่งเอา ไปปลูกนู่นทำ ทำไอ้นั่นไว้แล้ว บ่อซีเมนต์ จะปลูกข่าใหญ่ให้เยอะๆเลย อันนี้ก็จะเป็นมะนาวไร้เม็ดเช่นกัน แต่ใบเขาจะไม่สวยเนาะเราจะต้อง เคยดูไอ้ คลิปที่เขา เอาใบออกให้หมดแล้วก็เหลือแต่ลูกอะ่ะเดี๋ยวจะลองทำดูกับต้นนี้แหละ เดี๋ยวเสร็จฉันเธอ โอ้ยใบ อะไรคะฮัลโหล <laughs> ดื้อมากเลยไอ้แมวซนโทโร่มานี่เร็ว นี่ใบมะขามอ่อนใส่กับต้มปลาต้มไก่อู้ย ปลูกไว้ค่ะ ดู ดูแมวดื้อก็มี ดูแมวดื้อก็มาค่ะ <laughs> อะไรทำอะไร เดี๋ยวจะพามาดู บวบหอมเห็นไหมคะ นี่แกงอ่อมอร่อยเลย โอ้โหนี่ ยาวแล้วนี่แก่แล้วด้วย พอดีกินแบบอันนี้ถ้าเลยวันนี้ไปก็น่า น่าจะแก่ นี่ คนงานเก็บกินช่วยกินไม่ทัน บวบหอมเดี๋ยวพามาดูทางนี้ กำลังออกลูกเล็กๆแบบนี้นี่ ลูกแบบนี้เยอะเลย เรายังไม่ได้ถ่ายคลิปไปบวบหอม อุ้ยดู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  อันนี้ก็มะละกอค่ะทุกคน ดกจริงๆเลย อุ๊ยตายแม่ล่วง <laughs> ลื่น ไหนเนาะ ถ้าจะโชว์จริงๆแล้วลูกอยู่ไหนเนาะ นี่ค่ะ ดกจริงๆเลย เขา บวบหอมหอมลูกยาว ติดมั่งไม่ติดมั่งเนาะ อันนี้จะไม่ติดแล้วนี่ เหลือง นี่ค่ะ แล้วก็นี่เลย จะติดอีกเยอะเลย นี่เอาไปแกงใส่เห็ด เห็ดยูคาที่เก็บมาได้เลยนี่ เนาะ แกงอ่อม อันนี้ก็เป็นขาเหลือง เดี๋ยวจะขยายมั่ง นะคะทุกคน ขาเหลืองกอนี้ เดี๋ยวจะขยาย เดี๋ยวอ้อมไปทางนี้ดีกว่า อุ้ย ดอกผักแพรวนี่สวยจังเลยเนาะ สวยจังเลย แถวนี้จะรกๆหน่อย ใบมัน ดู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  น่ารักไหม นี่ใส่เสื้อลายโจรเลยตัวเอง ปล่อยให้นอนไปตรงนั้น แถวนี้รกมากเลย ทำความสะอาดแถวนี้ด้วยนี่ อันนี้ต้นส้ม อันนี้ก็ต้นเงาะ นี่มะนาว มังคุด แอปเปิ้ลค่ะ ต้นแอปเปิ้ล ต้นแอปเปิ้ลสูงท่วมหัวแล้วนะคะ นี่ แอปเปิ้ลจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน อันต้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นฟักทอง ลูกใหญ่แล้ว นี่ ดอกฟักทองนี่เอาไปแกงใส่เห็ดได้นะ อะไรเนี่ย เหมือนขี้ไอ้นั่นเลย ถ้าจะมีหนอนไหมคะเนี่ย นี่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 ทุกคนเคยเห็นแมลงวันทองไหมคะ นี่ค่ะตัวเขา นี่ชัดเจนเลย ตัวร้ายเลย นี่แมลงวันทองนี่เห็นไหม นี่เมื่อกี้เขาไข่ไว้แล้วดี นี่มีไข่ด้วยนี่ นี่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  นี่ทำตูดจึ๊กยักจึ๊กยักใส่ยอดได้นี่เรา แหมเจอตัวดี อันนี้ก็ตัวร้ายนี่เดินดุ่มๆนี่ก็ตัวร้าย นี่นี่ตัวร้ายกินจนท้องจะแตก กินดอกไอ้นี่แล้ว มีแต่ศัตรูเลยวันนี้ ศัตรูพืชเยอะเลย อันนี้ฟักทองน่าจะได้กินอยู่ น่าจะได้ติดอยู่ นี่ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ไปบายบายกับต้นแอปเปิลเลย บายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ เพื่อนๆทุกคน ขอบคุณค่ะ